เมนนื่วนนอวานเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะที่สถานีบางเบียงเนื่องจากพามาเมื่อวานนี่เป็นต่คำค่เนะมันเลยเปรตบรรยากาศสถานีบางเบียงนะตอนนี้อากาศดีหลยเนะบริเวณออกมาทางประตูด้านนอกเนี่ยจะเห็นวิวภูผาเลยนะตอนนี้กว้างขวางงดงามถ่ายมาให้ดูตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงเย็านาะรถไฟก่อกำลังเดินทางเข้ามาอยู่ที่ สถานีแล้วเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ต้องถ่ายด้านนอกเพราะว่าเขาบอได้ซื้อปีเนะต้องมีซื้อปีแลีวต้องมีบ,บัตรวัคซีนจึงสามารถเข้าไปได้เนาะในตัวอาคารพอปฏิบัติตามกฎระเบียบเกี่ยวกับโควิด19เนาะเดี๋ยวเขาจะอานถ่ายบรรยากาศอ้อมให้เบิ่งว่ามันมีอย่างแน่ตัวนี้น่าจะเป็นห้งแค้มอย่างจักย่างหรือว่าหอพักเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นห้องการของอ พนักงานรถไฟประมาณนี้สมมติวาถ้าก็จะเป็นพวกบริหารเกี่ยวกับตู้ไฟต่างๆเกี่ยวกับอาคารไฟฟ้าต่างๆเนจะอยู่หันน่ะนี่มันก็เป็นตึกอาคารใหญ่ตึกอาคารใหญ่เนาะถ่านจากทางด้านนอกเขาจะไปซูมให้เบิ่งเนาะเมื่อรถไฟมาตอนนี้เขาก็อนยางเบิ่งทางด้านนอกไปก่อนมันมียางแน่พาไปเบิ่งเนาะ จะมีต่างๆสีรั้วเลือกต่างๆอยู่นี่ของรถไฟสิ่งที่เราจะเห็นมันจะเป็ีประมาณนี้โครงการส่้อยเหลือคนทุกยง่ต่างๆของจีนแล้วก็โครงการรถไฟเนาะเดี๋ยวคนก็จะเขียนบอกประมาณนี้ งานใหญ่พิธีเปิดขบวนล้านสร้างพิธีมอบภาบัตรบันทึก M O U เนาะแล้วก็ห้อง v i p ของรถไฟนี่คือรถไฟขบวนล้านสร้างเนะรถไฟ CRJ CR200J เนาะนี่คือผู้ภาพจากโดนเนาะที่ว่าอ่าเพื่นน่ายอยู่ระวางตัวนี้มันนัดมันหลงพาบางเนาะขาจิว้วประพิษกว่าขาน้ำผ่องที่หลงผาบางเนาะ หรือว่าบ่แมนบอกโอ้อ,อยากจะแมนอุดมใจเมืองงาประมาณนี้เนาะเนงจากมเมืองออกจากโอ่งงงอันนี้ก็จะเป็นพวกงานแสดงศิลปะต่างๆเนาะเกี่ยวกับรถไฟในการปลูกสร้างปลูกสร้างเป็นประมาณนี้เดี๋ยวรถไฟมาแล้วเนาะเนื่องจากเพิน่นเริ่มคนเริ่มลุก เตรียมเตรียมขึ้นเตรียมขึ้นรถละเดินนี่เขาจะลองถ่ายมาให้เบิ่งนนาฬิกาถ่ายนอกขอบอ้อมจะพายามซูมให้ได้ไกลที่สุดเนาะอดมินก็จะขี่อยู่เนาะแต่บางอย่างบ่ทันได้ซื้อปีอย่างเถื่อเพราะว่าเอารถใหญ่มาเมือนี่ผลิบางเบียงก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆให้เบิง่งนกันเนะาะแล้ว้าก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้มั็นไฟกดปีกดอย่างเขา้าอาคารจะเป็นประมาณถ่ายมาให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้าบังรถไฟน้ำกันเนาะพอตอนนี้ก็สิบมงยัง่ะเก้ามงยังเนาะเดี๋ยวก็จะมาฮอดแล้วพิจารีาเรื่องต่างเเดี๋ยวเข้าซูมทางด้านนอกเข้าไปให้เบิ้องนเป็นเช่นไรเนาะเบิ้งภายนอกไปก่อนสัมซ้ารถไฟมาเพราะว่าอีกประมาณห้านาทีรถไฟก็น่าจะมาแล้วเนาะเนื่องจากเพื่นมีการแจ้งปี้แล้วก็แกยมออกสู่าตัวอาคารแล้วสันสนะ สำสารท่ารถไฟมาเขามาเบิ่งเกี่ยวกับแผ่นทางโครงการตตอเนาะเนี่ยจะมีจุดอุโมงค์ต่างๆเนาะเริ่มต้นเลยเนาะก็จะเป็นออกจากคุนหมิงเนาะประเทศจีนสปจีนนี่แล้วก็มาที่แสดดงบอเตนมาที่นาเต๋อมาที่นาหม้อมาที่นาทงมาที่หัวหนามาที่เมืองไซ มาทีน้ำนวนมาทีนาคกมาทีเมืองงาเรือมาทีภูหวดมาทีห้วยหานมาที่ห,วห้หวยเย็นเนะแวก็มาที่ขวาน้ำของข้ามหลวงข้าบางเนาะแล้วขาสุดตัวเมืองเลืเปปนนั้นก็เป็นเสียงเงินอันนี้ก็คือบ้านกิวจะรวงเนะแวก็มาที่ภูคูนบ้านเซินนามีกาสี ่าตั้งวังเบียงวังมนวังคีหเ็นเพิบโพนหงสก,ก้าโคนสูงเวียงจันเหนือแว้วเเลยวียงจันแล้วก็เวียงจันใต้ไปสู่หนองค้ายนี่เป็นแผนวาดเบื้องต้นขอสนงสมานกรถไฟคือแสดงออกมาอันนี้ก็จะเป็นคิดขีมโองต่างๆเนาะเส้นสาย,ดยแดนระวางเมืองแข็งต่างๆและทข้แม่น้ำ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ่ายมาให้เบิงบรรยกายกาศเบื้องต้นอุโม,มงค์นี่จะสังเกตว่ามีหลายอุโม,มงค์เลยเนาะพอว่ารวมกันนี่ก็หลายกิโลเมตรเซอร์อนะุโมงค์เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นี่เป็นเหตว่าของรถไฟเนาะเหตุว่าเบื้องต้นเดี๋ยวพาอย่า,ายงไอเบื้องตัวอื่นนะ่ะเบืเ้องเชิงเหนือ นีพิธีพิธีการมอบพระโครงการต่างๆประมาณนี้เนาะมีประธานาธประเทศประธานบุญยังทานทองลุงนะมาเนาะนี่เป็นโครงการส่วนนี้ก็คือผู้ภาพทั่วไปเนาะจะมีองค์งมิตรภาพเนาะมีขวัวข้ามน้ำของหล่อข้าบาง ขัวตัวนี้น่าจะไปอยู่ระหว่างเส้นทางที่จะไปตัดแส่เนาะเส้นทางที่จะไปทำติง่งนะตัวนี้เนาะหรือขั่วแถวคนทาง,ทางเลี่ยงเมืองอันนี้ก็คือรถไฟเกีย <EM U. S 1> มยูผ่านเอวบงบางล่าอันนี้ก็เส้นทางคู่ขนานเนาะน่าจะเป็นขัวหินเฮือกอะไรนีเพราะว่าอันนี้มันขัวทางอันนี้มันทางด่วนเนาะอันนี้มันขวรถไฟส่วนยับมันนี่จะเป็นขัวเกา่าเนาะ พอเก่าไม่ถึงขวาั่ง13ใต้และขวานเล็กจุดนี้จะมี3สี่ขวเลี้ยงกันเลยเนาะจุดนี้พอขับบินโดดตลอดเขาจะพบว่าจุด,ดยยใดนะประเทศใดเนาะแล้วก็คือแผนว่าโครงการดีเด่นแลรร้วก,ก็เราไม่จับกับเชียงบานนี้อยู่เวียงจันทนะ์เนาะจะมีตัวอาคารต่างๆประมาณนี้อยู่เวียงจันท์ดังที่เขาไปถ่ายคลิปบางต้นให้เบิ่งย้อนหลัง3สี่คลิปนะนะั่นเนาะเบิ่งไหนเห็นเลยส่วนหลังคาบางก็จะตั้งอยู่แถวทางใบตัดแซ่เนาะ บ้านเนี่ยเขาก็บบจืดเนาะแต่แถวบ้านกบยิ้วนาะผมอมาะอันนี้มันขั้นตอนการวางล้างเลยอ่าแรงพลังงานไฟฟ้าเนาะที่ว่าเป็นอ่าใส่ในรถไฟนี้อ่ะมาเบิ่งโค้งการไปก่อนเนาะเาเนาะสำมซจรถไฟมาฮอดยังบ่มาฮอดแบบนี้เนาะตอนนี้ก็ประมาณอ่าสิบเก้ามงตรงแล้วเนาะรถไฟกำลังมาเนาะ อันนี้มันโครงการต่างๆตามแทนมากเลยเนาะเดี๋ยวข้าวาทขายรถไฟเนาะ,ะรถไฟน่าจะเข้าใกล้มาฮอดติ๊กๆแล้วเนาะเข้ามาโมโม,ม,มล้วมาจนซักอ่านบรรยากาศประมาณนี้แล้วก็ไปห้องการขายปีเนาะจะมีกฎอุณหภูมิต่างๆมีอ่าการซื้อปี่อะไรเนาะมาจนซัก เดี๋ยวรถไฟมาหอดแล้วเขาจะปะกลองไว้นีนะ่เนาะสัมซาเบ่งรถไฟเพิ่นเข้ามาเนาะตอนนี้รถไฟมาหอดแล้วเดี๋ยวเขาชูมให้เบริ่งเนาะเนี่ยเพิ่นให้สัญญาณกันแล้วว่ารถไฟจะเข้ามาแล้วให้เอาโตแนบปิดแนบอนนันแน่ๆเพ่ให้เขมม้ามั่อไหลปาสัมซาเนาะผมมา บรรยากาศภายในตัวอาคารก็จะมีห้องน้ำต่างๆห้องพิเศษในัหนึ่งเนาะจะมีเวลาลถออกลถเข้าเขาเลือก,ออก,อก,ออกมุมนี้เนื่องจากมันเป็นมุมเปิดเนาะมันเลยถ่ายได้ค่อนข่าวจะชัดเจนะเนะชัดเจนที่สุดนะความหมายมีเสียงจากปั้นไฟเนะาะยี่นี่ก็มีนั่นในหนึ่งเสียงจากปั้นไฟมันก็นมีเสียงเข้าในโทรศัพท์เข้าในหนึ่งเนาะ บรถ่ายจากโทรศัพท์ทั่วไปเนะาะบ้ถ่ายจากกล้องดูรายานะึงเนาะถ่ายบังเกไฟน้ำกันนะเนาะบังเกไฟเท่าก็จะกลับลนะมีตัวอาคารภายในเนาะมีไฟไมีอย่างครบถ้วนตามที่ท่านเห็นในกล้องอยูนะ่แล้วเนาะถ่ายบังเกิดไฟว่าคนจะมาจะกคนเนาะตามที่อ้ายเพิ่นว่านวานี้คนลงวางเวียงมีได้สามสี่คนเนะนื่องจากอ่า คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปทางโบตินทางพอบางอุดมไซรเพื่อนะเส้นไกลๆเส้นวางเวียงมือธรรมดาก็ก็คนน้อยรรมาทันซะอีกอย่างเมก็ใกล้เวียงจันทน์เนาะคนก็น,นำไส้ทางด่วนอย่างแน่สินะมันก็นเลยเฮ็ดให้คนนำไส้โบหลายพอปั้นใด้เนาะเดี๋ยวถ่าเบื้งรถไฟน้ำกันเนาะมาฮอดภาพกับฟองคอยเนาะทางลูกเพจกับฟองคอยเใ่้กันมาทันซะกถ่าเบื้งน้ำกันงอยู่แล้ว เนื่องจากเขายังบได้ซื้อปีกของบได้เข้าไปมอไปไกลเนาะอยู่นี่ก็ได้ว่าเป็นอย่างเนาะเด่๋ยเมื่อหน้าเขาซื้อปีไปบ่เต็นแล้วก็จะมารีวิวต่างๆให้เบิ้งว่าเป็นจังไดเนาะรีวิวว่าเส้็จทางการนั่งกันอย่างเห็นวิวจังไดบอดรถไปมาหอดแลวเลนาะ EMU รถไฟขบวนสร้างเนาะสังเกตคนนี่จะเต็มขบวนเลยเนาะ,นะจะซูมให้เบื้องเนีน่ยคนค่อนข้างจะเต็มขบวน ลดไฟมาหอดแล้วเพื่อจะใช้เวลาประมาณ5นาทีเนาะประมาณนี้ถือว่าสมูทถือว่านิ่มนวลหลเนาะอ่ะมันก็จะจอดละเดี๋ยวเปิผูはは้เบิ้งผู้บริสทิผู้โดยสารนิดนึงเอาปินจังใดเนี่ยเพ่เคลียร์คนออกคนเข้าก็จะเปิดตู้ให้เนาะผู้ใดออกมาเพื่็จะซีดจักรค่ะเสื้อต่างๆให้ จะมีการนะเนี่ย,ยประตูสไลด์นะเข่าตู้เบอร์นีเดอร์าะเสื้อปีเต่วางเวี้ยงไปใส้ไปรงข้าวบางไปโเตินไปเช่องเงินก็ประมาณนี้นะมีคนลงพร้อมนะคนลงสี่ห้าคนมันเพื่อจะซีียค่าเสื้อใส่ให้นะจดจ้าจดจ้าอย่างนั้นเลยนะสังเกตในคนลงก็ประมาณสาวคนประมาณนี้ อ,อาจจะเป็นมือเนาะมือคนเที่ยวหลายเที่ยวหน่อยต่างๆอาจจะเป็นประมาณนี้ค่าโด,สาดยสารรถไฟชั้นสองเนี่จากเวียงจันท์หาบางเวียงนี่เข,า,า, 1, 03, 000, า,นะขาว่าหนึ่งแสนสามพันกิบนะเพราะว่าไอ้ขี่มาวันนี้เราเอาสุฟังส่วนเวียงจันท์ลงขาบางนี่เทียออยู่หนึ่งแสนกาแปดพันกิบเนาะโอ้ถือว่าคนลงหลายพอสมควรเนาะ าขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะที่มหาสมขอบก่อนจะใช้ปิดคลิปนะเนาะเนืเ่องจากจะได้เดินทางต่อขอบใจหลายเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเทาเด้อเพื่อกำลังใจในหะ้เทาได้สร้างคลิปสร้างวิดีโอใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เบิงเนาะขอบใจลหลายๆทุกคนที่มาหบสมเนาะขอบใจ